เปิดตำนานสามแม่ทัพยุค 3 ก๊กโจโฉเล่าปี่ซุนกวงสามแม่ทัพเหล่านี้คือใครอยู่ช่วงเวลาไหนและยุค 3 ก๊กคืออะไรวันนี้ผมจะมาเล่าแบบคร่าวๆเร็วๆนะครับยุค 3 ก๊กมันคืออภิมหาสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นตอนช่วง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เอ ดี นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สั้นแต่คนตายเยอะคือก่อนหน้ายุค 3 ก๊กดินแดนจีนถูกปกครองในราชวงศ์ฮั่นครับบ้านเมืองสงบสุขศิลปะเฟื่องฟูวิทยาการก้าวหน้าโดยรวมคือเป็นยุคทองดีๆนี่เองครับแต่ตอนช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นอยู่ดีๆแผ่นดินจีนก็เจอมรสุมหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่แม่น้ำเหลืองทำให้คนอดตายเป็นล้านคนแถมยังมีโรคระบาดที่ฆ่าคนเยอะมากจนทำให้เมืองบางเมืองกลายเป็นเมืองผีครับซึ่งในระหว่างเนี้ยแทนที่จะมาช่วยคนราชวงศ์ฮั่นมัวแต่แย่งอำนาจกันภายในนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเลยทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาในราชวงศ์ฮั่นครับจนในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์กบฏผ้าเหลืองขึ้นมาซึ่งมันเป็นกบฏที่รุนแรงมากรุนแรงจนจักรพรรดิไม่สามารถปราบกบฏด้วยตัวเองได้จักรพรรดิองค์หนึ่งก็เลยมอบอำนาจให้เหล่าแม่ทัพสามารถสร้างกองทัพของตัวเองเพื่อไปปราบกบฏได้ถึงแม้ว่าจะเป็นไอเดียที่ดูดีมากแต่จริงๆแล้วมันโคตรแย่เลยนะครับเพราะพอแม่ทัพสามารถปราบกบฏได้แล้วเรื่องอะไรเขาจะแย่งอำนาจจักรพรรดิไม่ได้แหละถูกไหมครับแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆมีแม่ทัพคนหนึ่งมาแย่งอำนาจจักรพรรดิเสร็จปุ๊บแม่ทัพทุกคนที่เหลือก็ออกมาร่วมวงด้วยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามกลางเมืองที่เราจะเรียกว่าสงคราม 3 ก๊กซึ่งเหล่าตัวละครที่เรารู้จักกันอย่างโจโฉเล่าปี่ซุนกวนล้วนมีต้นกำเนิดมาจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับซึ่งก็ได้นำพาเรามาสู่ตัวละครแรกโจโฉครับโจโฉเป็นแม่ทัพที่ดังมาจากการช่วยราชวงศ์ฮั่นปราบกบฏผ้าเหลืองซึ่งพอตั้งโต๊ะยึดอำนาจจากจักรพรรดิปั๊บโจโฉคือแม่ทัพล็อตแรกๆที่ยกทัพเข้าไปแย่งอำนาจต่อนะครับส่วนตัวผมคิดว่าโจโฉคือแม่ทัพที่ประสบความสำเร็จที่สุดในด้านการรบตอนแรกโจโฉไม่ได้มีกองทัพที่ใหญ่ที่สุดครับแต่เขาใช้ทั้งความสามารถในด้านการรบแล้วก็ด้านการเมืองจนทำให้ตัวเองสามารถอยู่รอดจนจบสงครามได้แถมโจโฉจะเป็นคนที่จับจักรพรรดิฉีอานจักรพรรดิที่ชอบธรรมของราชวงศ์ฮั่นในตอนนั้นมาอยู่ในการปกป้องของตัวเองด้วยซึ่งจักรพรรดิก็ประกาศว่าโจโฉเป็นผู้ช่วยกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นอย่างชอบธรรมซึ่งกอบกู้จริงก็แย่ละเพราะโจโฉคือแม่ทัพคนแรกที่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าก๊กของตัวเองนะครับชื่อวุยก๊กวุยก๊กจะปกครองบริเวณภาคเหนือนะครับคนที่สองเล่าปี่แม่ทัพที่เหมือนพระเอกนิยายครับตอนแรกเล่าปี่เป็นสามัญชนธรรมดาที่มีพลังวิเศษอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือเขาเกี่ยวโยงกับเชื้อพระวงศ์ฮั่นแบบห่างๆพอเกิดเหตุการณ์กบฏผ้าเหลืองแล้วรัฐบาลยอมให้คนธรรมดารวมตัวกันไปสู้กบฏได้เล่าปี่ก็ใช้บุคลิกที่โคตรเทพในการรวมกองกำลังของตัวเองขึ้นมาครับตอนแรกกองทัพเล่าปี่เป็นเหมือนทหารรับจ้างคือไปช่วยแม่ทัพคนอื่นปราบกบฏนั่นแหละครับซึ่งพอเวลาผ่านไปเล่าปี่ก็เริ่มมีชื่อเสียงว่าเป็นคนที่เก่งน่าติดตามแล้วเล่าปี่เองยังเป็นคนที่หาพวกเก่งมากคือมีคนเก่งๆเข้ามาอยู่เป็นพวกเล่าปี่เยอะซึ่งพอเกิดสงครามแย่งพลังกันเล่าปี่ก็ช่วยคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยๆเป็นพวกบ้างเป็นศัตรูบ้างชนะบ้างแพ้บ้างสุดท้ายเล่าปี่ก็อยู่รอดมาได้แถมยังกลายเป็นแม่ทัพระดับ top ๆด้วยก๊กของเล่าปี่มีชื่อว่าจ๊กก๊กปกครองบริเวณเสฉวนนะครับซึ่งก็ได้นำพาเรามาสู่แม่ทัพคนสุดท้ายซุนกวนหัวหน้าก๊กที่เด็กที่สุดซุนกวนได้รับตำแหน่งหัวหน้าก๊กมาจากพี่ชายและพ่อหลังจากที่ทั้งสองโดนลอบสังหารนะครับซึ่งสิ่งที่บ้ามากคือซุนกวนได้รับตำแหน่งตอนเขาอายุ สิบแปด แล้วเขารอดเนี่ยนะครับซุนกวนสามารถทำงานเป็นหัวหน้าแม่ทัพที่ค่อนข้างเก่งเลยปกป้องอาณาเขตตัวเองได้และต่อกรอนกับแม่ทัพระดับเทพคนอื่นได้ด้วยซึ่งสิ่งที่ทำให้ซุนกวนเทพคือเขาบริหารคนเก่งมากครับเขาสามารถหาคนเก่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่มีประสิทธิภาพโดยที่ไม่โดนพวกตัวเองฆ่าตายเพราะผลประโยชน์นะครับซุนกวนเป็นคนสุดท้ายที่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าก๊กของตัวเองชื่อง่อก๊กปกครองบริเวณกวางตุ้งและก็เจียงหนานปัจจุบันครับซึ่งนี่ก็เป็นแค่คำนำคร่าวๆของประวัติศาสตร์ 3 ก๊กนะครับที่ผมเล่าไปยังไม่ถึง ศูนย์ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยครับ เพราะฉะนั้นที่เกิดว่าคุณชอบ ผมแนะนำให้คุณไปหาเพิ่มไปอ่านหนังสือไปดูหนังไปดูซีรีส์แล้วก็ไปเล่นเกม อย่างตอนนี้มีเกม 3 ก๊กไร้พ่ายที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับ มันเป็นเกมที่เราจะได้เล่นในสงครามกลยุทธ์ขุนศึก สาม แผ่นดิน แล้วยังได้เจอตัวละครอย่างเล่าปี่โจโฉชุนกวน แล้วก็ตัวละครอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวกับตำนาน 3 ก๊กนะครับ มีทั้งลานประลองสงครามชิงบัลลังก์แล้วยังมีสงครามจักรพรรดิด้วย คือมันอิงกับตำนาน 3 ก๊กจริงๆอะครับ สายฟรีก็เล่นได้ มีอะไรให้ทำเยอะภาพประกอบดี ผมว่าเขาทำงาน art สวยมาก แล้วเสียงพากย์ก็ดีด้วย เกม 3 ก๊กไร้พ่าย สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ หรือจะมากดตรงลิงก์ตรงนี้ก็ได้ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ผมไปละ